ในปี 2567 คุณเจออะไรบ้าง เรามาดูไพ่สีขาวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ ปี 2567 คุณเจอเรื่องอะไร คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ โอ้โห ดำมืดมาเลยเนี่ยเป็นไพ่ผู้หญิงนะครับ อยู่ในเงาดำแล้วก็นั่งกอดเข่าเจ้าจุกเนี่ยเราก็ซึมเศร้าไปเลยเนี่ยสำหรับบ้านสีขาวเนาะ เนี่ยปี 2568 นะครับสำหรับใครก็ตามที่เลือกบ้านสีขาวเนาะปี 67 ไม่ดีเลยที่ผ่านมามีเรื่องเหนื่อย เรื่องท้อ เรื่องไม่ค่อยสบายใจ เรื่องสะเทือนจิตใจนะครับเนาะเครียดเนี่ยเจอปัญหาหลายทางครับ การเงินก็ไม่ดี การงานก็มีปัญหา ความรักก็ไม่ลงตัว สุขภาพก็เป็นหายหายนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีเรื่องเหนื่อยจิตเหนื่อยใจ บางท่านอาจจะมีการสูญเสีย หรือเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปด้วยเช่นเดียวกัน หรือเสียของรักไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็ค่อนข้างจะเครียดมากๆสำหรับปี 67 ปีนี้นะครับ เหนื่อยเลยแหละนะ ก็ถือว่าเป็นปีชงของคุณเนี่ยนะปี 67 ไม่ว่าคุณจะเกิดพศอะไรก็แล้วแต่ ใครจะว่าไงก็แล้วแต่ แต่ไพ่บอกว่าปี 67 เป็นปีที่ชงมากๆ สุขภาพมีเรื่องเครียดอะครับ เครียดมากๆด้วย เครียดจนแบบว่าอะไรวะเนี่ย อยากจะแบบไม่อยากอยู่แล้วเบื่อเลยอะไรแบบนั้นไปเลยเนี่ย ค่อนข้างจะเครียดมากๆนะครับสำหรับปี 67 เหนื่อยท้อนะครับนะ แต่คุณเก่งมากๆแล้วที่คุณสามารถมาอยู่จนถึงปัจจุบันได้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ บอกได้เลยว่าเฮงดังปังรวยแน่ๆครับ ดูจากไพ่แล้วไม่ธรรมดานะครับ ต่อไปนะครับนะ โอเคพี่อาร์ยวรินทร์โอเคเผลอหลับ พี่อาร์เป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับพี่อาร์นะตอบหน่อยนะฮะพี่อาร์ยวรินทร์นะครับนะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับนะปี68นะเรียกได้ว่าโอ้โหเจอเรื่องเครียดมากๆทุกข์ใจน้อยใจลูกใช่ไหมสุขภาพไม่ดีเนาะการเงินแย่นะครับแล้วก็การงานก็ยังไม่ดีด้วยเรียกได้ว่าพี่อาร์ยวรินทร์สู้ชีวิตมากๆเลยนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะโอ้เครียดสุดๆนะครับสำหรับปี67นะเป็นปีที่ชงของพี่อาร์ยวรินทร์เนาะเรียกได้ว่าเหมือนตัวคนเดียวเลยนะครับนะเป็นกำลังใจให้นะพี่อาร์ยวรินทร์บอกจริงค่ะปีที่แล้วมาครบเลยปีนี้แหละไม่ใช่ปีที่แล้วปีนี้แหละนะ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบต่อไปนะครับปี 2568 ปี 2568 คุณจะเจอเรื่องอะไรนะครับนะแม่ชีเฉลิมบอกใช่ค่ะขอบคุณครับแม่ชีเนาะเครียดเนาะเจอหลายเรื่องสำหรับปี 67 มาดูปี 68 ครับว่าจะสดใสขึ้นหรือว่าดีขึ้นหรือไม่คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ คุณได้ไพ่เชือกพิรอดนะครับผูกเงื่อนพิรอดอยู่เนี่ยก็บอกเลยครับว่ามันจะมีเรื่องราวบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอยากแก้ไขแต่มันแก้ไม่ได้อยากคลายแต่มันคลายไม่หมดนะฮะใช้คำนี้นะอยากคลายแต่มันคลายไม่หมดอยากแก้ไขให้มันดีขึ้นแต่มันก็ไม่ดีซะทีเดียวปัญหาเก่าจากปี67อาจจะลากยาวมาถึงปี68บ้างบางเรื่องเนี่ยสุขภาพยังไม่หายนะครับปี68สุขภาพยังไม่หายยังคงเป็นอยู่ดีหนักอยู่ที่บุญ นะแต่ว่ายังคงเป็นอยู่อาจจะเป็นในระดับนี้แหละนะไม่ถึงขนาดแบบหนักมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะดีนักนะครับระมัดระวังหน่อยปีนี้ก็ยังคงลากยาวมาอยู่เนี่ยการเงิน ยังคงฝืดอยู่ยังคงติดอยู่เนี่ยยังคงไปไม่ง่ายเนี่ยแล้วก็ยังไม่ปังซะทีเดียวแต่ถามว่าผ่านไปได้ไหมผ่านได้นะเที่ยวนี้ผ่านไปได้เลยเนี่ยความรักถ้าคนโสดโสดต่อถ้าคนมีคู่คู่ของคุณจะเข้ามาพัวพันหรือให้ใจมากขึ้นเนี่ยความรักนะครับคนโสดน่าจะโสดต่อหรือเป็นไปได้ครับว่าจะมีใครสักคนเข้ามาจีบเข้ามาสนใจซึ่งอยู่ที่คุณเลยว่าจะไปหรือไม่ไปต่อกับเขาปีนี้มีครับปี68มีโอกาสจะมีคนรักหรือมีคนสนอกสนใจเราหรือเราไปสนใจเขามีแน่ๆครับนะแต่แนะนำให้โสดต่อนะครับแล้วก็คนที่มีคู่นะครับก็เหมือนรักกันดีไปกันได้สบายๆอาจจะมีบางเรื่องที่อึดอัดกันทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะ การงานยังคงเป็นลักษณะแบบเดิมแต่ว่าอาจจะแน่นขึ้นดีขึ้นนะฮะสำหรับการงานเนาะอาจจะดีขึ้นนะครับจะดีขึ้นมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับคนช่วยนะครับนะไพ่ใบนี้บอกว่าปี 2568 คุณต้องมีตัวช่วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพคุณต้องมีตัวช่วยต้องมีคนที่ปรึกษาต้องมีคนช่วยพาต้องมีคนช่วยทำต้องมีคนช่วยสนับสนุนการเงินเราต้องมีคนให้มีคนจ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับคือปี 68 จะมีคนเข้ามาสนับสนุนคุณไม่ว่าจะทางใดก็ทางอื่นไม่ว่าจะมาในรูปแบบคนรักไม่ว่าจะมาในรูปแบบของลูกหลานที่ช่วยเรื่องการเงินหรือว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตามก็ปี 68 น่าจะมีใครสักคนยื่นมือเข้ามาช่วยมากขึ้นเปย์มากขึ้นหรือไว้ก็ให้คำปรึกษามากขึ้นให้ใจกันมากขึ้นนั่นเองนะครับนะเท่าที่ดูเนี่ยปี 68 ไม่หนักเท่าปี 67 ดูไพ่แตกต่างกันเหลือเกินปี 67 นี่หนักมากแต่ว่าปี 68 ดีขึ้นนะครับปี 68 ดีขึ้น ปี 67 หนักแบบเวอร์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 นะแต่ว่าปี 68 ก็คือเหมือนกับว่าทุกอย่างถ้าเรารู้จักหนักแน่น สบายใจนะครับหนักแน่นตั้งใจเอาอะไรมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณจะได้แบบนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับใครก็ตามที่เลือกสีขาวเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่อาร์ตวรินทร์คุณแม่ชีเฉลิมเนี่ยหาเป้าหมายในชีวิตของตัวเองครับมีเป้าหมายอะไรหาเป้าหมายของตัวเองแล้วทำให้มันสำเร็จภายในปี68จะเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายไว้เลยครับเนี่ยปลายปีนี้ทำเลยโพสต์ Facebook เลยปี 2568 เราจะ 1. หาเงินเก่งขึ้น 2. ดูแลสุขภาพมากขึ้น 3. เขียนไว้เลยครับนะแล้วก็แปะไว้ที่ฝาผนังบ้านเลยคุณก็จะมีโอกาสเฮงดังปังรวยได้ในอนาคตแต่ถ้าไม่มีเป้าหมายยากนะครับ โอเคไหมพี่อาร์วรินทร์ แม่ชีเฉลิมเนี่ยอ่ะเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับไพ่ใบสุดท้ายไพ่ใบนี้นะครับ ให้คุณนะ ที่เลือกสีขาวทั้งหมดนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะพี่อาร์วรินทร์แม่ชีเฉลิมนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เรานับถือเทวดาประจำตัวนะครับนะหรือว่าพระสงฆ์องค์เจ้าที่คุณเคารพนับถือเนี่ยว่ามีอะไรอยากจะบอกอยากจะเตือนหรืออยากจะฝากให้กับเราหรือ ขอให้ช่วยแล้วจะสำเร็จไหมนะครับนะอ่ะเรามาดูกันสำหรับไพ่ใบสุดท้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกกับคุณว่าแบบนี้ครับ ปังเวอร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณนะจะนำพาคุณไปให้คุณชนะเลิศ ชนะเลิศ ก็คือประสบความสำเร็จนั่นเองเนี่ยปี68อย่างน้อยไพ่ถ้วยขึ้นก็คือประสบความสำเร็จแล้วเพราะนั้นถ้าใบนี้คุณตั้งเป้าหมายเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้ตั้งเป้าว่าจะขายของเปิดร้านค้ามีโอกาสได้เปิดตั้งเป้าจะซ่อมบ้านมีโอกาสจะได้ซ่อมตั้งเป้าว่าจะขายของให้ได้ยอดเท่านี้มีโอกาสจะได้ในปี68ได้แน่ๆครับแต่ตั้งเป้าให้ชัดเจนแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับนะในช่วง ปีใหม่เนี่ยถ้าเป็นไปได้ไปมูเตลูนะเราก็บ้านสีขาวนะถ้าคุณมูเตลูที่ไหนหรือว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนบอกให้ชัดเจนเลยว่า พ่อพระพิฆเนศเจ้าขาปีนี้ปี 2568 ลูกอยากจะขอให้องค์พ่อพระพิฆเนศช่วยสนับสนุนให้ลูกมีร้านค้าแล้วก็มียอดขายทุกเดือนเดือนละ 60,000 บาทเดือนละ100,000 บาทเดือนละล้านบาทอย่างเงี้ยคือชัดเจนไปเลยครับพี่อายแม่ชีเฉลิมเนาะขออะไรจากนี้คือขอแบบพุ่งเป้าขอแบบมีเป้าหมายนะครับบ้านสีขาวทุกคนเลยก็จะทำให้ในเรื่องของการวางแผนหรือเป้าหมายของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะหนุนนำปีหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะถ้าใครแบบว่าไม่ว่าจะเป็นพี่อายนะครับวรินทร์หรือว่าแม่ชีเฉลิมมีโอกาสจะมี sixth sense อย่างนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นคนมีสัมผัสมีสื่อสารหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เฮงดังปังรวยมากขึ้นก็ได้นะครับอาจจะมีญาณมีฌานอะไรมากขึ้นก็ได้เพราะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำมากๆนะครับเนาะ ชนะเลิศมากเลยอ่ะคือเปิดราศีบ้านบ้านสีขาวเป็นบ้านเดียวที่แบบได้ถ้วยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้นะเอาเป็นว่าท่านรักแล้วก็เหมือนกับชมพวกคุณสีขาวว่าเก่งมากเอาถ้วยรางวัลไปเลยลูกเนี่ยผ่านปี 2567 ที่หนักหนาขนาดนี้มาได้จนมาถึงวันนี้ถือว่าเก่งมากๆนะท่านให้รางวัลนะครับบอกเลยปี 68 คุณจะได้รางวัลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่ๆครับยินดีด้วยนะครับ ปังจังอ่ะ ถึงชีวิตเราอาจจะไม่ได้ปังที่สุดแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราปังเพราะนั้นใครก็ตามที่เลือกสีขาวมูเตลูให้สุดเลยนะปีหน้านะพี่อาร์วรินทร์ มีที่ไหนไหว้มีที่ไหนไปมีที่ไหนเขาแบบอะไรยังไงสามารถที่จะบูชายังไงได้ถ้าเราทำได้เราจะทำนะถ้าเราทำได้เราจะทำนะมูให้สุดนะครับอ่ะใครที่เลือกสีขาวนะครับนะและน้อมรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าอนุโมทนาสาธุเข้ามานะครับอนุโมทนาสาธุรับคำทำนายได้เลยครับ